โอเคครับ let's go alright
แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
โอโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมต้าชาราครับ
ครับ <chuckles> ต้าทารานะครับผม
ครับ
ครับผมบอมธนวัฒน์ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานของเรา
<laughs> รู้สึกดีครับรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากเลยอ่ะเพราะว่าได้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 ส่งพลังบวกให้กับทุกคนด้วยแล้วก็ได้ส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกรู้สึกเฟี้ยวมาก
ใช่ เฟี้ยวมาก อา
<laughs>
ครับ ก็รู้สึก รู้สึกดีมาก เพราะว่าผมก็เป็นแบบสายชอบทำบุญอยู่แล้ว แล้วก็พอได้มาร่วมงานที่เป็น
อืม
เอ่อ charity เนาะ เป็นโครงการที่แบบส่งมอบโอกาส
อืม
แล้วก็ เอ่อ มอบรายได้ให้กับผู้ป่วยด้วยเนี่ย ก็รู้สึกว่ายินดีมาก ๆ เลยครับผม
อืม
อยากให้แบบมีงานแนวนี้อีกเรื่อย ๆ เลยครับผม
จริงๆแล้วครั้งนี้เป็นแบบครั้งแรกหรือเปล่าคะแบบว่าร่วมงานหรือว่า
อ่า charity ใช่ไหมครับครั้งแรกครั้งแรกเลยครับใช่
ใช่ถ้ากับทางแพรวก็ครั้งแรกเลยครับ
อืม ครั้งแรกครับแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไป
แน่นอนแน่นอนครับผมยินดีครับ
<laughs> แน่นอนแน่นอนครับใช่
เราใช่ไหม
ครับใช่
<chuckles>
เห็นเราร่วมร้องเพลงด้วยเมื่อกี้โชว์คู่กันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าเฟี้ยวเลยครับเฟี้ยวเพลงรักยิ้มนะครับถ้าใครชอบก็ฟังได้นะที่ YouTube ไอ เอฟ นะครับใช่
<chuckles> ครับ ก็เพลงของคุณต้าทารานะครับ กับคุณ Yellow Skirt นะครับผม
ครับ
จริง ๆ มันเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไรแต่ว่า
จริงๆเป็นเพลงที่ร้องยากมาก
ใช่ เพราะว่าเสียงสูงมาก แต่
อืม
ผมก็ เออ เป็นเพลงเขาผมก็เลย อะร้องช่วย
ใช
ๆกันใช่
่
ครั้งแรกป่ะคะครั้งแรกไหม
ครั้งที่สอง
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 ครับ <chuckles>
สองเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นแค่ไหนเออ
อ่าดีขึ้นประมาณร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
อวยเหรอ
เวอร์มาก
<laughs>
แล้วเราคิดว่าตัวเองดีขึ้นแค่ไหน
<chuckles>
จากครั้งแรก
ถ้าสำหรับเพลงนี้เหรอครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีขึ้นเลย
แต่แต่เพลงนี้จริงๆมันมันมันเป็นเพลงที่เสียงสูง Yellow เสียงสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่
แล้วแล้วคือมันร้องยากมากอะไรเงี้ยเวลา Yellow ร้อง Yellow ยังแบบเหนื่อยเลยอะไรเงี้ยใช่
ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราต้องร้องเพลงนี้อีกสักครั้งหนึ่ง แบบเอาชนะตัวเองสักหน่อย
อืม
แต่ว่า <chuckles> เอาชนะไม่ไหวครับผม เสียงสูงเกิน
<laughs> อืม
อ่ะสองหนุ่มสายบุญค่ะฝากงานแพรวหน่อยค่ะเอาเรามีอีกตั้งสองวันเนาะโอ้อันนี้เป็นวันแรก
อา
โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมมากันเยอะนะครับงาน Praew Charity นะครับครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็มากันเยอะๆมามาร่วมทำบุญกันเยอะนะครับส่งต่อพลังบวกกับทุกคนครับ
ใช่ครับผม ก็ยังมีงานนะครับอีก สอง วันเนาะ วันที่
อืม
เก้า กับวันที่ สิบ นะครับใครว่างก็มาร่วมงานกันได้นะครับผม
อืม
อ่ะช่วงนี้เราเป็นยังไงกันบ้างคะสองคนซุ่มซ้อมทำอะไรกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย
อ่าโอเคผมก่อนนะโอเคตอนนี้ผมกำลังทำอัลบั้มใช่เป็นอัลบั้มแบบ drill อะไรเงี้ยนั่นคือจริงๆอ่ะ plan ผมจะปล่อยปีหน้าแต่มันแบบตอนนี้กำลังแบบสองจิตสองใจว่าเฮ้ยจะจะปล่อยปีนี้ดีไหมเพราะว่าเหลืออีกประมาณสองสามเพลงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ทำทำเพลงเรื่อยๆครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีปล่อยเพลง วันนี้นะครับจะมีใช่ใช่ปล่อยเพลงนะครับ ในช่อง วาย เอส เอฟ นะครับตอนหนึ่งทุ่มแล้วก็จะมีวันที่สิบสี่นะครับเพลง Don't Be Shy ทางช่องผมนะครับเอาไว้ฝากด้วย
อ่าแล้วตกลงตัดสินใจยังคะว่าจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าดีแฟนๆอดใจรอไม่ไหว
คือถ้า plan ผมมาปีหน้า แต่ถ้าใจผมมาปีนี้ ก็กำลังคิดอยู่ว่าตอนไหนดีอะไรเงี้ย
อะไรอะไรจะชนะคะระหว่างใจกับแฟน
ผมว่าใจผม <laughs> ใช่
เนี่ยแหละ
แล้วอย่างบอมนะคะช่วงนี้พี่เห็นใน
อืม
TikTok เรานี่คือโอ้โห ไม่ธรรมดาตลอด
จริงเหรอ
ยังไงซิ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมก็จริงๆของผมก็มีช่วงเอ่อวันเกิดที่ผ่านมาใช่ไหมก็ทาง คุณทานะครับผมก็ส่ง
อืม
demo มาให้ผม
ใช่ใช่
อยู่ดีๆก็แบบมา feat กันผมก็อ่ะสงสัยจะต้องถึงเวลาแล้วเพราะจริงๆตั้งแต่ตอนต้นปีเขาเคยแต่งเพลงมาให้ผมแต่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมผมไม่ใช่แบบสายนักร้องอะไรเงี้ยจนพอมาอ่าวันเกิดผมเขาก็แบบส่งมาให้ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมัดตัวมากเลย
<laughs> ใช่ <laughs> อืม อืม
<laughs> ผมก็อ่ะโอเค่ไป
<laughs> ใช
feat กันใช่ก็เดี๋ยว รอว่าใจคุณเนี่ยอยากจะปล่อยเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
โอเคใช่
คิดได้ไหมว่าเราเราแต่งเพลงให้เขาแนวไหน
<laughs> ป๊อปครับ
เกี่ยวกับอะไร
ป๊อปเกี่ยวความรัก ใช่ความรักแบบใสๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยอันนี้จะมี Yellow Skirt มาทำด้วยนะครับ ใช่ก็ลงช่อง วาย เอส เอฟ เหมือนกันเพลงชื่อรักได้ไหมทุกคนน่าจะรออยู่ใช่
ยังไงคะแบบว่าเพลงนี้ทำไมถึงตั้งใจแต่งแบบว่าเป็นเพลงแบบนี้ให้
ผมผมรู้สึกว่าเพลงแนวนี้เข้ากับพี่บอมดีอะไรเงี้ยแบบป๊อปป๊อปใสๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับพี่บอมใช่
แล้วเป็นไงเราฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ก็
ไม่ดีเลยครับ
<laughs> ดีดีดีก็คือเขาส่งมาผมก็แบบดีใจแล้วที่แบบเฮ้ยน้องนึกถึงแล้วก็แบบแต่งมาให้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้าน้องแบบตั้งใจทำผมก็แบบลองดูใช่ใช่
<laughs> ลองดูลอง
แล้วเราได้ลองลองซุ่มซ้อมหรือยังเพลงนี้
อัดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยแล้วใช่
ใช่ครับ
เตรียมปล่อยเมื่อไหร่
ผมว่าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแหละไม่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 เกินปีนี้แน่นอนครับใช่
อื
อยากรู้ว่าตอนแต่งนี่คือแบบว่านึกจินตนาการหรืออะไรยังไงบ้างอะให้ออกมาเป็นเพลง
ม
นึกเกี่ยวกับอะไรบ้าง นึกจินตนาการอะไรบ้าง ผมว่านึกเกี่ยวกับความรักนะครับ ที่มันสวยงาม
อืม
ที่มัน perfect ที่มันดีมาก
โอ้ย
<laughs> ชัวร์ชัวร์
ทางทางโน้นจะลอยละ
<laughs>
แล้วเราพอพอพอเราแบบว่าได้ฟังที่เขาบอกน้องตั้งใจอย่างนี้แล้วอ่ะเราเป็นยังไงบ้างคะเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างหรือกดดันอะไรยังไงบ้าง
ครับ <laughs> จริงๆก็เตรียมพร้อมครับก็ต้องจำเนื้อร้องแล้วก็
อืม
<laughs> ประมาณเมื่อเดือนที่แล้วเนาะไปอัดที่สตูเขาใช่เขามีแบบสตูของเขาเองอะไรเงี้ยผมก็ไปอัดแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยท่อนนี้โอเคไหมหรือว่าท่อนนี้ดีอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้เขาส่งไป
ใช่
produce ก่อนว่า
อืม
เออสุดท้ายแล้วทางโปรดิวเซอร์มองว่าผมจะเหมาะไปอยู่ท่อนไหนดีแต่ว่าผมก็อัดไปทั้งหมดเลย
ใช่
อ่าอันนี้คือไปใครได้ฟังอะไรบ้างหรือยังคะ
ใช่
มีใครได้ฟังหรือยังเหรอ
มีมีปล่อยไปบ้างหรือยังหรือว่าไง
จริงๆอ่ะผมเคยปล่อยปล่อยแบบ
สปอย
spoil ใช่ใช่ spoil ไปนานมากแต่แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้น <laughs> ไปแล้วโอเคโอเคแต่ตอนนั้นแบบเหมือนยังเป็นเสียง Yellow อยู่แต่แต่ถ้าเป็นท่อนพี่บอมยังยังยังไม่ได้ spoil ก็รอรอแบบให้ทุกคนฟังทีเดียวอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้เราพอจะ spoil อะไรได้บ้างไหมอ่ะ
วันนี้จะพอ spoil อะไรได้บ้างไหม spoil อะไรได้บ้างไหม spoil ได้ครับ
อ่า
อืม
ที่ที่ดูไว้แล้วพี่บอมจะร้อง hook ใช่แล้ว Yellow verse หนึ่งแล้วผม verse สองใช่รับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนน่ารักแน่นอน
เฮ้ยเขาตั้งใจมากเลยเขาเตรียมเขาวางแผนทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะพี่บ
ชัวร์ ใช
ค่รับ
อมครับยังไงเอ่ย
<chuckles> ก็ดีครับผม <chuckles> รีบๆปล่อยนะครับ
<laughs>
<chuckles>
ผมอยากปล่อยมากใช่แต่รอรอเวลานะครับใช่ครับ
แต่วันนี้มันพอที่จะมีสักท่อนสักแบบอะไร
หลุดมาได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
เออสักนิดนะ
สักท่อนหนึ่งเหรอครับเอาจริงผมแบบผมจำเนื้อไม่ได้อ่ะ <laughs> เออพี่มีเวลาไหม
โอ้ ปล่อยเยอะเกิน
ได้พี่รอพี่ร้อ
ได
พี่มีเวลาใช่ไหม
โอ้
ไปนะมันอยู่ไหนอ่ะ
ซีเรียสปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ย
พี่มีเวลาใช่ไหม
เปิดเลยเปิดเลย
โอเคไปนะพี่ผมเน็ตช้าโอเคมาแล้วมาแล้วอันนี้ทุกคนได้ยินใช่ไหมครับโอเค
ไม่แต่อยากให้พูด
อยากให้ลองอยากให้
ออกเสียง
อ๋อโอเค
ลอง
ได้ไหม
โชว์สิเอ้ยงั้นผมขอฟังเนื้อก่อน
ได้เลย
จำไม่ได้ได้ไงเนี่ย
อ่าโอเค <coughs> verse แรกมันจะร้องว่าทุกคืนมันดีแต่แต่แต่เจอนานสิ่งดีไม่มีใครแทนทุกช่วงที่มีแต่คิดถึงเธอทุกเสี้ยวนาที
พอแล้วพอแล้
โอเคพอแล้วพอแล้วโอเคประมาณนี้ประมาณนี้แต่อันนี้จะเป็นเสียง
ว
Yellow ใช่ของผมจะเป็นแรปแต่ผมจำเนื้อผมไม่ได้ <laughs>
แล้วแล้วแล้วพี่บอมอะคะเรามีท่อน spoil บ้างไหม
ครับ คุณว่าไง
สักประโยคนึงสักประโยคนึง
<chuckles> ขอให้ฉันได้บอกว่ารักได้ไหม
ประมาณนี้โอเคประมาณนี้โอเคนี่ครับทุกคนรอรอรอได้ไหม
ครับผม
นอกจากเพลงเรามีอะไรให้แฟนๆรอติดตามบ้างคะ
อ
นอกจากเพลงใช่ไหมื
มก็
อ๋ออืมพี่บอมก่อนก็ได้
ของผมก็มีตุลาแต่ว่าเดี๋ยว spoil ช่วงตุลาดีกว่าครับผม
อ่าโอ
จะ
ใช่
เค
ได้เจอกันใช่ไหม
<chuckles> หวังว่าครับหวังว่า
เป็นอะไรประเภทไหน
บอกไม่ได้ครับผม
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Oh my god ขอโทษครับ
<laughs>
ไปต่อเลยไปต่อเลย อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แฟนๆรอ
ถ้าถ้าถ้าพี่บอม spoil คือทุกคนจะรู้เลยว่าคืออะไร
ใช่รู้เลย
ใช่โอเคของผมใช่ไหมของผมจะเป็นอ่าหนังพี่นาคสี่กำลัง กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ครับก็น่าจะประมาณปลายไม่ใช่ปลายต้นต้นปีหน้า
<laughs> อ
ต้นปีหน้าใช่ครับพี่นาคสี่
ืม ใช่ครับรอดูนะครับผม
ครับผมเดี๋ยวผมจะชวนทุกคนไปรอบกาล่าครับ
อ่าหมายถึงว่าเชิญพี่บอมด้วย
<laughs> ชวนทุกคนเลยครับใช่ <laughs>
อ่าฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราสองคนดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมก็เอ่อมีอะไรให้ทุกคนติดตามแน่นอนเนาะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเร็วๆนี้ครับผม
ใช่เยอะมาก ครับฝากด้วยครับจุ๊บๆครับ alright
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ